ยืนซื่อๆอย่างเฮ้ย
โอ้โห
ไอ้สัตว์
เฮ้ยมามา ตายตายเฮ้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 ยมาตามกูโอ๊ยไปแล้วโอ๊ยโอ๊ยไปแล้ว
นี่
มันอยู่ห้องโถง มันอยู่ห้องโถง
เสียงดังเลยฮี
ไอ้เหี้ย
มันสีขาว
มึงไม่ว่างกันหนาหงน้ำคุยเลย
ตัดเตะใบโย
เควสกูอยู่
มือนี่ไร
นั่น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 
ไปละไปละไปละ
ไปใส่
เห็นกูดอกเห็นกูดอก
ไปใส่
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห
เห็นกูดอกเห็นกูดอกเห็นกูดอก
ไม่โกงกู
เจอน้องไก่เหรอน้องไก่สีฟ้าอีกแล้ว
มันจะอยู่นี่บ่
เฮ้ยมันลงหลุมมันลงหลุม
ดิ
มันลงหลุม
มันโกง
มันลงหลุม
เขาหามลงหลุมเว้ย
มันลงหลุมเมื่อกี้กูเห็น
เหี้ยลงหลุมตอนไหน
ไอ้เหี้ย
ขากูเว้นตะไล ไอ้สัตว์เอ้ยเบียร์มึงเฝ้าเห็น
นี่นี่นี่
เบียร์เฝ้าเห็น quest ดิมันสิได้จบสิได้ชนะ
กูไม่มี quest
มึงเล่นหาเบิ่งดิ
ไม่มี
มันมีขึ้นใน map เว้ยมึงต้องหาเอง
เอ้า อีหยังวะ
นี่แหละมันถึงสนุกไง
สนุกไปเหี้ย
หาดิหาดิ กูเบิ่งมึงอยู่เบียร์กัน
กูกำลังวิ่งอ้อมอยู่เพื่อน
เฮ้ยมันอยู่หลังมึง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอาเวลาเวลาเวลา
มาแล้ว
เอาได้บ้า
เร็วเร็ว
ว่าของอาจารย์นะกูบอกเลย
ไอ้เหี้ยมันกรีดเลย
ไอ้เหี้ยแสบคอไอ้สัส
เฝ้าจบดิ
ใจเย็น
ไอ้เหี้ย
ได้ทุกอย่างยกเว้นหามลงหลุมกับอันนั้น กับสองไฟฟ้า
ให้ซ่อมไวไฟแล้วก็ให้ลงหลุม
ไอ้เหี้ย
มันบาหนาวไปแล้ว
ไหวแล้ว
เบียร์เป็นกูกูเสี่ยง อยากเห็นมุมมอง impostor ว่ะ
ตาย
ไอ้เหี้ย
มุมมอง impostor ต้องเหี้ยมากเลยเนี่ย
อะไรวะ
อยากเห็นเป็น impostor อ่ะ
อันซ่า
บ่มักเลยว่ะเป็นเด็กแสบดีกว่า
ตึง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 
กูเสียสู้เห็นกูแต่ไกลๆเลยเหรอถ้ากูเป็นเด็กแสบครบแล้วนะ
ไป
เดี๋ยว
เจสันเจสันวอย
โต๊ะสีดำอ่ะมันเกลียนเนี่ยมันอยู่หม่องมืด
มึงบ่เช็ด
สู้เออ
ใครเป็นเฮ้ย
วานบ่ได้มันนอนบอล
เบียร์เป็น
ไม่ได้เป็น
ใครเป็น
บ่ได้เป็น
ไปวิ่ง
พังไวไฟพังไวไฟ
สีใดบอกน้
รอเฮียแล้ววิ่งดิ
พังไวไฟ
ำมึงสีใด
นี่มานี่มานี่ แล้วก็นับ
อันนี้คืออะไรอะ
1 2 3 4 5 6 7 8 10
นั่นแหละ
มันสีใดกูอยากหู
สีฟ้า
นี่แม่กูสแกนบาร์บติดจักเดีย
ไอ้เหี้ย
เล่นที่บ้านน็อตเล่นจับใน Among Us
มันเหรียญนอนปะเนี่ย
มวนอยู่เลย
เอ้ยใครเนี่ย
เฮ้ย
กูเอง
ชมพู่นะไพ่
กูเองสีฮีอาร์นี่
ตายเหรอ
กูเห็นสื่อมันแล่นไวโพด
กูเองเฮียเลยสัตว์
ลงทอเว้ยเห็นแต่ทุกอย่างยกเว้นหามลงทอ
ตาย
อันนี้ห้องอันนี้ห้องไวไฟใช่
อ่าฮะหามสอง
กับซ้อมกับซ้อม
มันจะเห็นน้อง
เฮ้ยมันแล่นผ่านหนากู
มันจะเห็นน้องไก่สีแดงไหม
เสื้ออะไรล่ะว่ามันมุมมองเหี่ยวจริง หนางู
มีคนอยู่ห้อง Wi-Fi
หนางู
สีดาใครวะ
แล้ว
ไอ้เหี้ยภารกิจกูอยู่ใส่วะ
แม่รูดบัตรครั้งเดียวได้เลยอะเก่งเกิน
ปุ่มสีแดงแม่งหนากว่าชิบหายเลย
กูสาเล่นตัวสีเขียวเอ้ยไอ้เหี้ยสีแดงตายไปแล้ว ใครเนี่ยสีแดงนะ
<laughs> น้องไก่ไง
แม่งแลนเร็วเกิน
กูเองกูเองกูเองสีแดงกูเอง
เออนี่แหละมันต้องจังสีอยู่แล้ว
เรียนจบตอนนี้ไปบ่นี่
ไปใส่
มึงจะไปซักผ้า
เออเดี๋ยวเอาผ้าไปซัก
สั่งมาเอาวะ
ฮะ
การย่าง
สั่งหยังกูสิไปซักผ้า
บอก
เฮ้ยเฮ้ยมันครูดาวอยู่ละสิครูดาวอยู่ละสิครูดาวอยู่
ซื้อของเซเว่น
เอ้ย
ละสิครูดาวอยู่ละสิครูดาวอยู่ละสิ ไปแล้ว แต่ครูดาวไวกว่านี้กูบ่อยู่หรอกไอ้เหี้ย
เอาภารกิจกูอยู่ใส่
กูหาบ่เห็นเหมือนกัน
แม่งกูอ้อมอยู่นี่ บักได้สีล่ะ
ไปแล้วกูเอง
เอ้ยเฮียไอ้ดำตาย
เฮ้ย กูได้รูดบัตรไว้
สีดำตาล
สีดำตาล
แม่ไอ้นัดรูดเทื่อเดียวจบเลยโคตรเก่งอะ
เดี๋ยว
กูบ่ได้วะ
เฮ็ดไงทีม
เอ้ยพัดลมมึงปิดพัดลมทำอะไรเนี่ย
กูไม่ได้ปิด
กดบัตรมาเฮ้ยมันมาแล้ว
อ้าวเรียบร้อย
แม่งเออ
สู้เล่นยังไงให้ตายวะ
จบแบบรวดเร็ว
เล่นยังไงให้ชนะ
มาดูไว้ก่อนนะ
เดือดจังเลย
ให้พังเสาสัญญาณไฟไฟบัดนี้
เต้เล่นปะ
บ่
ก็ห้ามลงทอห้ามไปส่องสัญญาณไฟไฟที่เหลือเห็นได้เบิดเลย เข้าใจป่ะ
ดู
ก็คือใครเป็นก็บอกว่าเป็นเว้ย
คำ
แล้วก็นับ1 ถึง 10พอพังสัญญาณแล้ว
มันแห้งอะนาย
ก็จังได้แลนไล่จับก็อย่าเผาสูตรติล่ะ
ก็เติมดิ
กูจะเติมอ่ะ
ก็อย่าเผาสูตรติล่ะ
กูจะเติม
แอบเอ้ยบอกร้านของบักน็อตดิ
J R F
R
กูจะได้กด
L R F J W Q
L R F J Q Q
WQ
WQ
เออ W Q
มึงอยู่ในห้องจังใดของมึง
L R
สียังว่าสู้จังเห็นแต่ไก่เออเด็กแซฟ
J W Q
สีน้ำตาล
ด้วยความว้าเหวกูทีมแม่ง
กดเลย
แทนชงกาแฟ
โอ้ยเขียนอะไรผมอยู่
ในคาเฟ่ใช่ไหมวะ
ก็แล่ไล่จับกันอ่ะ
มั่วแล้ว
แทนชงกาแฟ
ภาษาดู
ใครเป็น impostor กรุณาบอกนะฮะ
ด้วยความหวาเวกู
ใครเป็น
ใครเป็น
เป็นกูเป็นกูเป็น
แม่บักนอดเป็นบ่แมน
บักเบียเป็นบักเบียเป็น
บักเบียร์เป็น
เบียร์พังไวไฟแล้วก็นับ1 ถึง 10เว้ย
เฮ้ยคือบ่เปิดให้บักเต้เล่นนะ
แบบเตะมันมันเล่น
กูเปิดอยู่ พัดไม่มาเนมพาสเวิร์ด 1 8ตัว
เต้เอาไหมเต้
เดี๋ยวต้องไปดูดิ
เฮ้ยกดให้เหี้ยยัง
ใครมันกดวะ
ได้กด
ใครตัวสีชมพู
มึงจะกดทำไม
ไอเด็กเฮีย
แม่ง
ไอเฮียน
โง่ตอบยัง
ไอ้นัน
ฮะ
ใส่กูเนี่ย
กด skip นะกด skip นะบ่ต้องโหวตไปกด skip
อ้าว ไฟดับพอดี ไอ้เหี้ยไฟเกมดับบ่วะบอก
เอ้าไฟดับ
บอกด skip แล้วกด skip skip โหวต skip โหวต
คลิปตะคลิปตะคลิปมึงโหวตกูน่ะ
เป็นไงอ่ะ
กด skip ไหมเฮ้ย
เอ้า
สคริปต์
โหวตแม่บางคน
บักไอ้เริ่มหี
บาง emergency เนี่ยไหม
ใจเย็นเฮ้ย
Emergency Emergency
กูอ่ะส่วนตัวแล้ว
มึงแลนหนีมันเลยบัดบักเบียร์นำ1 ถึง 10ไหม
1 10
อย่าพาอ้าวสีฮีรุด
โอ้ย
อ้าวไอ้เหี้ย
C R
ซีนี่เลดเกม
สีฮี
เอากูเลดเกมมึงเลย
เอาสู้เขาเราบ่
อ่ะมาละ
พระจบ
นับเอามึงอย่าแลนะ
1 2 3 4 5 6
ตัวอีแม่
7
พังไวไฟดิ
8
พังไวไฟ
9 10
เบียร์พังไวไฟ
พังตรงไหนไม่รู้เลย
เอามึงก็กดมองอันนั้นรูป
ควายโอ้มานี่กู
ก็มันไม่มีไง
นี่กูบอกโอ้
มันสีเห็นเควสบ่เอา
อ้าวไอสัตว์เอ้า
มึงเป็นอีพอร์เตอร์อีบ่เนี่ยมึงจะไปกดแมปดิมึงกดมองนี่
มึงก็เถิบมาเออ
เนี่ย
เออ
กดตรงเนี้ย
กูขอโทษกูผิดเอง
แค่นั้นแหละมันจะ
เฮ้ยเฮ้ยใครอะเมื่อกี้ ชมพู่ชมพู่ชมพู่อยู่ไหนอยู่ไหนวะ
ให้กับโปรอ่ะ
เวนกูดอก
มันเล่นยากเลยโทรศัพท์อะ ไหนไหนกัน
เจอ
ลืมของ
ว้าว
เบียร์ขาสักคนไป
กูเห็นใครเป็นคนดิ่งตายไปคนหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
กลายเป็นน้องไก่สีฟ้าไปแล้ว
กูเลยตายมาบังน็อตแตก
ไปเฮ็ดภารกิจให้พวกกูกันเลยที่ละแต่หันไปสองไม้ไป
ไหนไหนไปไหนวะ อยู่ไหนกัน
แย่น้องไก่
เฮ้ยน้องไก่จะมีคนผ่านทางนี้ด้วยว่ะ ไหนวะไหนวะไหนวะ
เวนกูดอก
มันต้องอยู่แถวนี้ละต้องอยู่แถวนี้ละ
เอากูหลุด
เอ้า
เล่นแมปอื่นแม่
ได้เดี๋ยวไปสั่งให้
เจอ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 ไปไป
มันอยู่ไหนกันวะ
Yes ซี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แอนจากวันนี้จักหน่อย
มึงห้องตามเลยข้างเดียวจับถังน้ำมันแล้วก็ระเบิดตาย
อันนั้น
ตายหมดเลย
Yes ซี่อ่าอ่า
เอาโดนเฉย
เอ้า
เอาโดนเฉย
ตัวสีแดงเลยตัวชมพู
เดียว
อันนี้ละ
เดียวไง